แล้วตอนนี้มันกลายมาเป็นประเด็นการเมืองที่ตัวนายกด้วย ว่าจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไง ในขณะเดียวกันเรื่องปรับครม.ทีนี้ครับ วันนี้ตอนแรกจะมีแค่เรื่องปรับครม.
ค่ะ
แต่พอมีคลิปเสียงอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหประเด็นเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
กลายเป็นนายกจะปรับครม.หรือจะขอโทษลาออกยุบสภา
ค่ะ
วันนี้นายกยังให้สัมภาษณ์นะครับว่า ยังไม่ได้คุยปรับครม.หลังจากที่มีข่าวว่าภูมิใจไทยไม่ต้องรอถึง 48 ชั่วโมงยืนยันเลยว่าเอาตามข้อตกลงเดิมถ้าไม่ได้มหาดไทยก็พร้อมที่จะถอยออกมาจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เนี่ยวันนี้นักข่าวไปดักรอตั้งแต่เช้าฮะ ยังไม่ได้มีการพูดคุย
ค่ะ
นี่ตอบนักข่าวสั้นๆแล้วหลังจากนั้นนะช่วงประมาณ
อ้อ ยังไม่ได้คุย
10 นาฬิกาลงจากตึกไทยคู่ฟ้าเห็นนักข่าวอีก นายกรู้เลยว่าจะตามถามเรื่องอะไร นะปฏิเสธให้สัมภาษณ์เรื่องปรับครม.
ค่ะ
นะนี่ครับบรรยากาศตอนที่นายกเดินมา
ท่านนายกได้รับคำตอบยังคะ คุณอนุทินให้คำตอบยังคะ วันนี้รอ48 ชั่วโมงค่ะท่านนายกค่ะ ไม่ตอบเรื่องครม.เอาเรื่องที่
สรุปสมการไม่มีภูมิใจไทยแล้วจริงไหมคะท่าน
กัมพูชาล่มการประชุมมาค่ะท่านนายกเตรียมพร้อมยังไงคะ
ไม่ตอบเลยเนอะ เอ้ยแต่มีถอนหายใจนะ แบบ
แล้วยิ่งกว่านั้นหลังจากที่มีการแถลงข่าวเรื่องคลิปเสร็จ
ค่ะ
นายกไปประชุม นะห้องประชุมตึกภักดีบดินทร์ คณะกรรมการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีรายงานว่าบรรยากาศในห้องประชุมโอ้โหหลังจากที่ข้างนอกเลยคุณอนุทินให้สัมภาษณ์พร้อมเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
นะ คือไม่ยอมตามที่เรียกร้อง ว่าจะเอากระทรวงมหาดไทยกลับไปพรรคเพื่อไทยดูแล
ค่ะ
ยืนยันว่าเป็นไปตามข้อตกลงเดิมถ้าไม่ได้ก็แยกย้ายนะบรรยากาศฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่รองนายกอนุทินประกาศคือพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
อะฮะ
นายกกล่าวเปิดประชุม มีน้ำเสียงและสีหน้าที่เคร่งเครียด
ค่ะ
ส่วนคุณอนุทินก็ ก้มหน้ากดมือถือ สีหน้าเรียบเฉย ขณะที่นายกกล่าวเปิดเจ้าหน้าที่เชิญสื่อออกนอกห้องประชุมหลังนายกกล่าวจบ
คือตึงมากว่าอย่างนั้นเถอะ
บรรยากาศตึงนี่
อึมครึมเลยค่ะ
อันนี้ช่วงที่ให้นักข่าวเข้าไปถ่ายรูป
ไม่ชื่นมื่นนะ
นะ แล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
นี่บรรยากาศนะฮะ แล้ว คุณอนุทินเนี่ยให้สัมภาษณ์ยังไงวันนี้นะคือให้สัมภาษณ์ที่กระทรวงมหาดไทยนะประเด็นข่าวออกมาก่อนว่าเพื่อไทยขีดเส้นให้48 ชั่วโมง
ค่ะ
เอาเก้าอี้มหาดไทยให้เพื่อไทย แล้วเอาเก้าอี้สาธารณสุขกับสำนักนายกไปนะ วันนี้อธิบายความเป็นครั้งแรกนะว่าใครเป็นคนเจรจาอย่างไรครับ
คือว่าเมื่อวานนี้มีการขีดเส้นมาจากทางพรรคเพื่อไทยอะค่ะว่า 48 ชั่วโมง ต้องให้พรรคภูมิใจไทยคืนเก้าอี้รัฐมนตรีว่า
ไม่มีไม่ทำไมไปพูดว่าขีดเส้น ใครจะมาขีดเส้นได้ เมื่อวานเนี่ยมีทางท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านพรหมินทร์ นะก็ได้มาหาผมแล้วก็มาหารือกัน ซึ่งท่านก็บอกว่า ทางพรรคเพื่อไทยมีความจำเป็นที่จะ อยากบริหารกระทรวงมหาดไทยเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ปฏิเสธไปแล้วนะครับว่ามันเป็นการผิดข้อตกลง ท่านก็บอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็น อะไรเป็นข้อความต้องการของพรรคเพื่อไทยท่านใช้คำว่าไพ่ใบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้บอกว่าต้องตอบภายใน48ชั่วโมงท่านก็บอกว่าไปคิด 2-3 วัน นะท่านก็บอกว่าโอเค ก็ ให้ กระทรวงสาธารณสุข มาแทนบวกกับรัฐมนตรีสำนักนายกอีกตำแหน่งหนึ่งหรือว่าถ้าทางพรรคภูมิใจไทยจะมี เงื่อนไขอะไรก็บอกไปผมก็บอกผมก็ไม่มีเงื่อนไขอะไร ยกเว้นขออยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นมาเช่นนี้ ก็ไม่ต้องคิด 2-3 วันก็ตอบได้เลยก็ได้ตอบท่านไปแล้ว
จากกระแสข่าวที่บอกว่าพอนายแพทย์พรหมินทร์ได้ยินปุ๊บก็โทรหาคุณทักษิณเลย
เหรออันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบก็คงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าท่านก็มาหาถึงกระทรวงมหาดไทยท่านก็คงได้รับ การร้องขอให้มาหาผมที่กระทรวง
อันนี้เปิดเผยเป็นครั้งแรกก็คือคุณหมอมิ้น นะคุณหมอพรหมินทร์นี่เองที่เป็นคนคุย แล้วนักข่าวถามเมื่อสักครู่เนี่ยหลังจากบอกไปแล้วคุณหมอพรหมินทร์ยกหูหาคุณทักษิณเลยใช่ไหม คุณอนุทินบอกเหรออันนี้ไม่ทราบ นะ ก็คงเป็นอย่างนั้นมั้งนะท่านมาหาถึงกระทรวง ได้รับการร้องขอให้มาหาแล้วก็ตอบท่านไปเลย ไม่มีการต่อรอง ยืนเงื่อนไขตามข้อตกลงเดิมถ้าไม่ใช่ตามข้อตกลงเดิม ก็ จบ นะก็ไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านบอกไปแล้วไม่มีการบอกว่าต้องรอ48ชั่วโมงอะไร
ตอบได้เลย
นักข่าวเลยถามว่าเคยคิดไหม ต้องเดินมาถึงจุดนี้กับรัฐบาลเพื่อไทย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่ายังไง
สุดท้ายผมก็ตอบได้หมด พอตอบได้หมด เขาก็บอกอ่ะพูดกันตรงๆเลยก็อยากได้กระทรวงมหาดไทย
อยากให้คุณอนุทินช่วยเปิดใจนิดนึงว่าเคยคิดไหมครับว่าเราจะเดินมาถึงจุดนี้กันกับรัฐบาลแพทองธารนะครับ
ไม่เคยคิดเพราะคิดว่าทุกคนจะรักษาข้อตกลง นะครับก็ไม่เป็นไรก็ ในเมื่อมัน คือถ้า ข้อตกลงรักษากันไม่ได้มันก็ต้อง ต่างคนต่างไปนะครับ
อยากให้คุณอนุทิน
เมื่อข้อตกลงรักษาไม่ได้ก็ต้องต่างคนต่างไป นะอันนี้คือคำอธิบายวันนี้แล้วนอกจากนี้ยังให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลอีกนะครับ การให้สัมภาษณ์เนี่ยก่อนเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจทีนี้ที่มีนายกนั่งร่วมด้วย
อืม อา
นะ ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งฮะว่า ให้เจ้าที่เก็บของที่ห้องทำงานแล้วเมื่อเช้า นี่เปิดเผยเลยนะ
ยอมรับเลย
เตรียมทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่มีปัญหานะเพราะว่าตอบไปแล้ว นะคุยชัดเจนนี่
แล้วต้องเก็บของที่กระทรวงแล้วหรือเปล่าคะ
อ้าวก็ต้องเก็บสิ
แล้วตอนนี้ได้เอาข้าวของออกจากกระทรวงหมดแล้วเหรอคะ
โอ้โหเพิ่งสั่งไปเมื่อเช้า
แต่ท่านนายกบอกว่ายังไม่ได้แจ้งเงื่อนไขการปรับกับภูมิใจไทยเลย
ยังมีเวลาอยู่ ได้คุยกับทางท่านพรหมินทร์แล้วเราก็บอกท่าทีเราไปแล้วไงก็คุยกับท่านพรหมินทร์ชัดเจนแล้วว่าเราคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรท่านพรหมินทร์ท่านก็บอกมาแล้วว่าเงื่อนไขของทางพรรคเพื่อไทยก็เป็นแบบนี้
วันนี้เจอจะมีการพูดคุยกัน
ผมยังไม่ได้คุยอะไรกับท่านเลยเพราะว่าเมื่อวานท่านเลขาธิการมาก็มาในนามพรรคเพื่อไทยไม่รู้ในนามหัวหน้าพรรคหรือในนามใคร
หมายถึงวันนี้ที่จะประชุมร่วมกันนะคะ
นี่ประชุมอยู่ที่ท่านน่ะ
จะทำหน้ากันยังไงคะในที่ประชุม
ยกมือไหว้ปกติบอกแล้วส่วนตัวไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรต้องเคลียร์ใจเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของข้อตกลงแล้วก็มีเงื่อนไขที่เปลี่ยนไปเขาบอกมาแล้วเราก็ไม่รับเงื่อนไขที่เปลี่ยนไปแล้วเขาก็บอกว่านี่มันเป็นเงื่อนไขสุดท้ายแล้วที่
ตอนนี้ไม่สามารถที่จะประนีประนอมกันได้แล้วใช่ไหมคะเรื่องคอรมอ
มันไม่มีเรื่องประนีประนอมอะไรตอนที่เราได้รับข้อเสนอมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการต่อรองอะไรแล้วเราก็ไม่ได้มีเจตนารมณ์อะไรที่จะไปต่อรองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วตกลงกันไปแล้วผมคุยกับทางท่านภราดรผมก็เผลอไปบอกว่าไม่เป็นไรนะอยู่ก็เป็นรองประธานสภาอย่างน้อยถึงแม้ไปเป็นฝ่ายค้านก็ยังมีรองประธานสภาคนหนึ่งท่านรองภราดรแกบอกไม่เขาลาออกด้วย เขาจะลงมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ดีก็คือมันจะได้ไม่มีอะไรที่มันคาก็ออกให้หมดไปเลยถ้าเราไม่อยู่ฝั่งรัฐบาลแล้วเราก็ไปอยู่ฝั่งตรวจสอบเต็มตัวก็ดีอันนี้ต้องชื่นชมนะนักการเมืองรุ่นใหม่นะเป็นผมยังคิดไม่ได้เลย
ฝ่ายค้านแล้วว่าค่ะเราจะทำ
แบบนี้กฎหมายคาสิโนของรัฐบาลจะตกที่นั่งลำบากหรือเปล่าคะ
ลำบากใครอ่ะอุ้ยอย่าเพิ่งไปพูดอย่างนั้นอีกรัฐบาลใหม่จะตั้งได้ก็ต้องเสียงมากกว่าฝ่ายค้านแหละ
ภูมิใจไทยที่เคยบอกว่าจะหนุนเรื่องกฎหมาย Entertainment Comics พอไปเป็นฝ่ายค้านแล้วจะพิจารณาเรื่องนี้
ก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านไง
ตอนนี้ไม่สามารถที่จะ
คือตอนนี้แสดงท่าทีชัดเจนว่า เงื่อนไขที่เสนอเป็นไพ่ใบสุดท้ายมานะไม่รับ
ไม่รับ
เอาตามข้อตกลงถ้าไม่ได้ก็แยกย้าย
ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่นะแต่จนถึงขณะนี้ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่
ใช
ก็ยัง่ทำหน้าที่อยู่จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทีนี้การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง หลังจากนี้นายกรัฐมนตรีก็จะต้อง นำเสนอรายชื่อ ว่า จะปรับตำแหน่งไหนบ้าง ก็รายชื่อก็ต้องผ่านการกลั่นกรองตรวจสอบว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามเสร็จสรรพ ก็นำรายชื่อ ขึ้นทูลเกล้า
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็รอโปรดเกล้าลงมา จึงจะพ้นจากตำแหน่งไป
ค่ะ
คนใหม่ก็เข้ามาทำหน้าที่ต่อ ภูมิใจไทยก็ไปเป็นฝ่ายค้านถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
ค่ะ
แล้วบรรยากาศวันนี้ที่นายกแถลงข่าวเรื่องคลิป
อือฮึ
นะ ก็จะเห็นว่ามีคุณอนุทินเนี่ยมายืนอยู่ด้วยบางช่วง
ใช่
ใช่ไหมแล้วดูภาพนี้อันนี้ภาพนี้ที่ประชาชาติลงนะ คือเห็นสีหน้า ท่าทางภาษาท่าทางทุกคนเลย
ค่ะ
คือดูสิ้นไร้เรี่ยวแรงหมดเลย
ห่อเหี่ยวไหม
ดูมือการปล่อยมือวาง
มื อตกๆนะ
ของแต่ละคน แล้วดูคุณอนุทินมองนะ
สายตานะ
ยืนอยู่ริม ว่าสิ่งที่เป็นคลิปแล้วนายกรับว่าคลิปจริงเนี่ย
ค่ะ
แล้วเนื้อหามันเป็นแบบนี้
อือฮึ
สังคมรู้สึกอย่างไรเนี่ยนะ มีการนำเสนอเปรียบเทียบฮะ นะที่นายกบอกว่าเห็นใจหลานหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว ถ้าอยากได้อะไรให้ท่านบอกมาได้เลยเดี๋ยวจะจัดให้ แล้วเอามาเทียบกับสายตาที่คุณอนุทินมอง
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
อันนี้ภาพถ่ายของ The Standard
ช็อตนี้มันได้จริงๆนะ
โอ้เอามาประกบกันดูนะ
เออ
เพราะฉะนั้นรอดูปฏิกิริยาหลังจากนี้ พรรคร่วมว่ายังไง
ค่ะ
จากเหตุการณ์นี้แล้วมันจะพันกับเรื่องปรับครม.ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าภูมิใจไทย ไม่อยู่นะแล้วพรรคร่วม
อือฮึ
ที่เหลือล่ะ จะว่ายังไงหลังเกิดเหตุการณ์คลิปนี้ออกมาแล้วทีนี้
อืม มีอีกหลายพรรคนะ
จะยังอยู่กับรัฐบาลต่อไหม
ค่ะ
อย่างในพรรครวมไทยสร้างชาติ นะรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมี2ขั้วแล้วนะตอนนี้นะ
มีสองปีกใช่
แล้วปรับครม.ครั้งนี้นายกจะทำยังไงให้ได้คะแนนรวมไทยสร้างชาติไปเยอะที่สุด
อ๋อ
แล้วจะไปดึงเอาสสพรรคไหนมาจึงจะได้คะแนนเสียงเพียงพอที่จะเป็นเสียงข้างมากแล้วมีเสถียรภาพ จะทำอย่างไร นะเพราะฉะนั้นการเมืองหลังจากนี้น่าสนใจ
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ ภูมิใจไทยออกไปแล้วจบไง ภูมิใจไทยออกไปแล้ว เสียงที่ยังเหลืออยู่เดิมเนี่ยมีภูมิใจไทยเป็นพรรคอันดับ2ถูกไหม
อะฮะ อืม
พรรคอันดับท้ายๆตัดไป
ค่ะ
อำนาจต่อรองน้อย
น้อย
เพราะว่ายังไงก็มีภูมิใจไทยอยู่เป็นกันชน
ใช่ อะฮะ
แต่หลังจากนี้ไม่มีภูมิใจไทย อำนาจต่อรองของพรรคเล็กพรรคน้อยที่ร่วมรัฐบาลเยอะขึ้นทีนี้
เออมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้ว
นี่แหละที่มันจะเป็นตัวทำให้รัฐบาลอยู่ยาก
มันจะยุ่งเหยิงไหมเนี่ย
แล้วในแต่ละพรรคมีเสถียรภาพเหรอทีนี้ รวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์และพรรคอื่นๆนะแล้วการตรวจสอบฝ่ายค้านที่ได้เสียงเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยมีภูมิใจไทยเข้าไปผนวก
อืม อือฮึ
พรรคส้มภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วก็พรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
เพราะยืนยันแล้วว่าเป็นฝ่ายค้านต่อแน่นอนพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐไม่เอาด้วย
แล้วเสียงฝ่ายค้านเยอะขึ้น แล้วศักยภาพกำลังรบเยอะขึ้น
อืม
การเมืองหลังจากนี้จะเป็นยังไงนี่คือขั้วการเมืองฮะถ้าท่านผู้ชมดูแผนภาพนี้ จะเห็นได้ว่ารัฐบาลหลังจากนี้ถ้าไม่มีภูมิใจไทย จะเป็นอย่างไร
ค่ะโอ้โฮ
เนี่ย กึ่งหนึ่งนี่คือต้อง247ไง เพราะฉะนั้นรัฐบาล
อืม
หาได้แน่ หาได้แน่ที่เกินกึ่งหนึ่งอะแต
แต่มันจะปริ่มไหม่
ไอ้ที่ยังอยู่เนี่ยมันจะมีเสถียรภาพมั่นคงไหมเพราะมันไม่ใช่พรรคเดียวที่มีเสียงเยอะเหมือนภูมิใจไทย
อ๋อมันหลายพรรคใช่ไหม
แล้วที่สำคัญงูเห่าไง มีรัฐบาลไหนอยู่ได้เพราะงูเห่าบ้าง
แล้วจะเอากันแบบนั้นเหรอคะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องชั่งน้ำหนักหลังจากนี้
ค่ะ
ว่าปรับได้ปรับได้แน่แต่จะอยู่ยังไงหลังจากนี้
จะอยู่ยาวเปล่า
ถึงบอกว่า นับถอยหลังไปสู่การยุบสภาแต่คลิปเสียงที่ออกมาเนี่ยมันเร่งให้เร็วขึ้นทีนี้ความชอบธรรมภาวะในการนำ แทบจะสิ้นสลายหายไปเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งกองเชียร์ก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหไปพูดอย่างนี้ได้ยังไง นะเพราะฉะนั้นการเมืองช่วงนี้น่าสนใจมากว่าจะปรับเปลี่ยนท่าทีตั้งรับอย่างไร ทั้งกับการปรับครม.แล้วก็คลิปเสียงสะท้านสะเทือนที่ออกมาล่าสุด
ค่ะ
นะ ทำให้การเมืองมีสีสันขึ้นยังไม่นับเรื่อง คดีชั้น 14 นะ
ค่ะ
กำลังอยู่ในชั้นศาล
โอ
คดี 112 ก็ยังอยู่ในชั้นศาลคุณทักษิณนะแล้วก็มีเรื่องร้อง
้ ค่ะ
รัฐบาลจัดงบผิด มาตรา 144 รัฐธรรมนูญ
โอ้ นั่นอีก
อันนี้ก็ยังอยู่ที่ปปช.อีกเอาเข้าไป
อีรุงตุงนัง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ